แกงกุ้ง แกงส้มค่ะ แกงส้มกุ้งมะละกอวันนี้ ชุนน้ำพริก แกงส้มมะละกอใส่กุ้งค่ะ อร่อยอร่อย ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะละกอใส่น้ำแกงไปแล้วค่ะ แกงส้มใครๆก็แกงเป็นเนาะ เลยไม่วิวตั้งแต่ขั้นตอนแรก แกงส้มมะละกอใส่กุ้ง น่าจะเป็นกุ้งนะบ้านนี้กินแต่กุ้ง กินแต่กุ้ง น้ำแกงนี่ปรุงแล้วเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาไปแล้ว แต่ว่าต้องซิมเบิ่งรสอีกที่หนึ่ง ค่อยเติม กุ้งมันลงแป๊บเดียวก็สุกแล้ว แกงส้มกุ้งอร่อยอร่อย เสร็จแล้วแกงส้มกุ้ง เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มกุ้งมะละกอ แกงส้มมะละกอใส่กุ้งค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆที่เขามาติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คนทุ่งกุลาพลัดถิ่น ฝากช่องเล็กๆไว้นำแหน่เด้อค่ะ ก็บ่มีอิหยังสิมาลงนอกจากทำรายการอาหาร ในชีวิตประจำวัน เวลาเฮ็ดกับข้าวก็เอามาลงคลิปแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งถ้าผู้ใดเพิ่นอยากเพิ่นเข้าไปเฮ็ดกินเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีเด้อค่ะ